เฮ้ยเพื่อนวันนี้เราจะได้กินข้าวฟรีอีกแล้ววะทำไมวะก็ไอพ่อลูกคู่นี้มันแข่งทำอาหารอีกแล้วอะดิแล้วผู้ชนะของวันนี้ก็เป็นฝั่งพ่ออีกแล้วเช่นเคยเท่านี้พระเอกก็แพ้เป็นรอบที่สี่ร้อยกว่าแล้วและหลังจากแข่งเสร็จข้าวทั้งหมดก็ถูกแบ่งให้คนในร้านกินกันเข้าใจและที่มาของข้าวฟรีนอกจากอาหารปกติแล้วทั้งสองยังชอบทำอาหารขยะแข่งกันอีกด้วยแต่ที่เห็นบ้าๆแบบนี้ต้องบอกเลยว่าฝีมือของพวกเขาไม่ธรรมดาแน่นอนพอฝั่งพ่อไปถึงเชฟระดับโลกที่แฝงไปด้วยปริศนามากมายและพระเอกเองก็มีความฝันจะสืบกิจการร้านนี้ต่อจากพ่อของเขาจนถึงกลางดึกคืนหนึ่งก็มีหญิงสาวเดินเข้ามาในร้านด้วยท่าทีแปลกๆ
เคย แล้ว กัน ฟรี ด้วย นอน และ เขา หนึ่ง
เธอบอกกับพระเอกว่าอยากจะซื้อที่ตรงนี้เพื่อเอาไปสร้างคอนโดใหม่
แปลก
ผมไม่ขายอะเจ๊กลับไปเถอะ
ผม
เมื่อโดนปฏิเสธเธอก็ขู่เรื่องสต็อกของสินค้าที่อาจจะมีไม่พอใช้ แต่เมื่อพระเอกได้ฟังก็ตอบกลับเธอไปว่าถ้าลูกค้าไม่ได้กินตามที่ต้องการผมยอมปิดร้านนี้เลยเจ๊อ้าวพูดเองนะหนุ่มจนเย็นวันถัดมาขณะที่พระเอกเพิ่งกลับมาถึงร้าน
ใช้ ว่า ผม จน
พอเปิดประตูเข้ามาก็เห็นวัตถุดิบทุกอย่างถูกพังเละเทะไม่พอป้ายหน้าร้านยังถูกพ่นสีใส่อีกร้านดูดีขึ้นนี่ฉันอยากกินสเต็กพอดีเลยไปทำให้หน่อยดิแล้วเธอก็ทวงสัญญาที่พระเอกเคยพูดไว้เมื่อวานพระเอกที่กำลังหัวเสียได้ทีก็ตอบกลับเธอไปว่าไปนั่งรอในร้านเลยเจ๊แต่ผมทำให้กินเอง
ร้าน ร้าน ไป พระ
Shokugeki no Soma คือชื่อของอนิเมะเรื่องนี้ครับ